ภาพรสมประสงค์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกลำพาน ในนามตัวแทนคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโคกลำพาน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวตำบลโคกลำพาน ขอต้อนรับและใคร่ขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอเมืองลพบุรีเป็นอย่างสูง ที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการจัดโครงการ ผู้ว่าพานายอำเภอผู้ปกครองกินข้าวเที่ยงกับนักเรียน ในโอกาสนี้ ดิฉันใคร่ขออนุญาตนำเรียนข้อมูล สภาพพื้นที่ตำบลโคกลำพาน อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ข้อมูลข้อมูลโดยทั่วไป ตำบลโคกลำพาน มีพื้นที่การปกครองทั้งหมด แปด หมู่บ้าน มีเนื้อที่ สิบเก้าจุดหกสอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบสอง ไร่ แยกเป็นพื้นที่ด้านการเกษตร หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ไร่ มีอาณาเขตทางด้านทิศเหนือติดกับตำบลป่าตาล ทิศใต้ติดกับตำบลดอนโพ ทิศตะวันออกติดกับตำบลกกโก ทิศตะวันตก